กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะในรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพค่ะเมื่อช่วงสักครู่นี้ของรายการนะคะเราก็พูดคุยกันไปนะคะว่าผิวแห้งผิวห้องโอ้โหมากันเต็มไปหมดนะคะแต่คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลมากไปค่ะเราเนี่ยนะคะพูดถึงปัญหาแล้วเราหาทางแก้มาให้คุณผู้ชมด้วยแน่นอนนะคะวันนี้ค่ะเราเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนนะคะมานั่งพูดคุยเพื่อที่จะแนะนำตัวช่วยให้คุณผู้ชมถึงที่บ้านเลยค่ะและตอนนี้เธอนั่งอยู่กับเราแล้วนะคะคุณจิตรานุชลีวัชรารุ่งเจริญค่ะสวัสดี
ค่ะ โอ้โห ถูกต้องเลย อืม สวัสดี
สวัสดี
ค่
ค่ะพี่ชิงชิง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ะ ปัญหาผิวแห้งนี่ไม่ต้องพูดถึงว่าเป็นคนสูงวัยแล้วถึงจะผิวแห้ง
ค่ะ
อืม
นะ
อ่า
พี่เนี่ยเป็นคนผิวแห้งแบบ
ค่ะ
แห้งมาก
รู้สึกว่าแห้งแต่กำเนิดอะมิ้นอะเออ
ค่ะ
นะคะวันนี้ก็เลยต้องขอให้น้องชิงชิงแนะนำค่ะว่าสินค้าตัวไหนบ้างที่จะช่วยเหลือพวกเราได้บ้าง
แห้ง อืม
อืมโอเคค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขนผลิตภัณฑ์มาเยอะแยะ
ค่ะ เยอะน
แล้ว
เลยค่ะ
ะเออเยอะมากเออ
น่าสนใจทุกตัวแอบดูแล้วเมื่อกี้ค่ะ
ค่ะสำหรับผิวแห้งและจริงๆต้องเหี่ยวด้วยนะตามหัวข้อ
อุ้ยตาย เหี่ยวหันไปทางนู้นก็ได้
ผิวแห้งเหี่ยวก่อนวัยค่ะ
เออ นี่
ก็คือช่วยทั้งสองทั้งแห้งทั้งเหี่ยวเลยช่วยทั้งสอง
ค่ะ
อืม
อย่างค่ะ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้โด่งดังมากๆค่ะกิฟฟารีนแอสตาแซนทินค่ะ
โอ้โห
ไม่รู้จักนี่เรียกว่าเชยระเบิด
ไม่
เชย
เถิดเทิง
รู้จัก
มากพี่
จริงเลย
ไม่ได้แล้วค่ะ
มดตอนนี้ดังมาก
ตัวนี้
หลายคนเขาชอบเรียกว่าสารสกัดจากสาหร่ายสีแดง
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ เล่าถึงที่มาที่ไปนิดนึงจริงๆแอสตาแซนทินเนี่ยเป็นสารที่พบได้ในเขาเรียกอะไรสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติหลายที่ไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายหรือ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พวกปลาแซลมอน เปลือกกุ้งเปลือกปูที่มีสีส้มๆแดงๆเนี่ยแหละค่ะ
อืม
แต่ว่าแหล่งที่พบมากที่สุดก็คือในสาหร่ายชนิดหนึ่ง
อ๋อ อืม
ค่ะ
สาหร่ายพันธุ์ฮีมาโตคอคัสพลูเวียลิสหรือหลายคนเรียกว่าสาหร่ายสีแดง
อืม
จริงๆแล้วสาหร่ายชนิดนี้ไม่ได้มีสีแดงนะคะจริงๆเขาเป็นสาหร่ายสีน้ำตาล
อ้าวเหรอคะอืม
แ
อืม
อืม
ต่ว่าเมื่อถึงสภาวะแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมต่อเขาในการเจริญเติบโต เช่นแห้งแล้งหรือว่าอากาศหนาวเกินร้อนเกินอะไรอย่างเงี้ยเขาจะผลิตสารสารหนึ่งมาปกป้องร่างกายของ
อืม
อ๋
เขา
ค่ะ
ซึ่งก็คือสารแอสตาแซนทินนั่นเองทำให้เขาเปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะ
อ โอ้ โห และนักวิทยาศาสตร์ก็เลยไปเอา
ใช่ค่ะเอามาศึกษาดูว่าเอ๊ะสารตัวนี้สีแดงมีคุณสมบัติอย่างไรคุณสมบัติเด่นของเขาก็คือสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆเลย
อ๋อ ค่ะ โอ้โ
อืม
ค่ะ
หแค่ฟังเรื่องราวก็อยาก่กินแล้วอะ
จากใช
มันแบบยิ่งใหญ่
ถูกต้อง
ค่ะ
มากเรื่องราว
ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เอามาทำงานวิจัยนะคะ พบว่านะคะอาสาสมัครที่ได้รับประทานแอสตาแซนทินเนี่ยวันละ 4 มิลลิกรัม ก็คือแบ่งเป็น
ค่ะ
2 มิลลิกรัมเช้ากับ 2 มิลลิกรัมเย็นเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณสัก 4-8 สัปดาห์เนี่ยสุขภาพผิวโดยรวมดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยตื้น
อืม
ก็คือเป็น
ค่ะ
fine wrinkle ลักษณะที่เป็นเส้นใยตาข่ายที่
ริ้วๆนะ
อืม
แก้มอย่างเงี้ย
มันชอบเป็นแบบ
ตื้น
ถูกต้อง
ตรงแถวๆนี้ก็ชอบมีนะเป็นแบบ
ค่ะ
ๆเห็นแล้วพี่โมเห็นแล้ว
เล็กๆๆๆอ่ะอุ้ยตาย
ถูกต้องค่ะ
เห็นแล้ว
ร้ายมากเออ
ลดลงได้ด้วย แล้วก็ริ้ว
ค่ะ
ค่ะ
รอยร่องลึก มุมปาก หรือว่าหาง
ค่ะ
อืม
ตาก็ตื้นขึ้นด้วย
ค่ะ
แล้วก็สุขภาพผิวโดยรวมดีขึ้นความ
อืม ค่ะ
อืม
ชุ่มชื้นของผิวดีขึ้น แล้วก็
ค่ะ
จุดด่างดำต่างๆ จางลงได้ด้วย
โอ้โห
โอ้โห
ค่ะ
นี่คือครบเลย
ค่ะ
เยอะมากพี่มด
ถูกต้องค่ะ เขาก็เลยมาแรงมากๆในตอนนี้
เออ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะช่วยเรื่องของ
อืม
ผิวแห้งหรือผิวขาดความชุ่มชื่นขอ่งเราได้ด้วย
ก็คือใช เพิ่มความชุ่มชื้นด้วย แล้วก็แห้งสาที่จะตามมาก็คือผิวมีริ้วรอย ก็ป้องกันเขา
เออ
อ๋อป้องกันไว้ก่อนเนาะ
ไว้ก่อนด้วยถูกต้อง
work นะ
พี่ชิงคะแล้วนี้ทานยังไงต่อวัน
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ทานตามงานวิจัยเลยแนะนำก็คือวันละ
อืม
4 มิลลิกรัม
ค่ะ
ค่ะ
ของเรานี่จะให้ แอสตาแซนทิน2 มิลลิกรัม
เม็ดละ2 มิลลิกรัม
ถูกต้องค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็คือให้ทาน เช้า 1 เม็ดพร้อมอาหารแล้วก็เย็นอีก
ค่ะ
1 เม็ดพร้อมอาหารแค่นี้เองง่ายๆ
อื ม ค่ะ
ค่ะ
สัก 1 เดือนถึง 2 เดือนก็จะเริ่มรู้สึกว่าสุขภาพผิวเราดีขึ้นแล้ว
โอ้โห
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะนอกเหนือจากเจ้าตัว
อืม
astaxanthin ซึ่งมาแรงมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยังเห็นมีกองทัพอีก
เยอะ
ค่ะโอเค
อีกเยอะมากเลยเอาตัวไหนดีคะน้องซิง
มาที่โอเคผิวชุ่มชื้นมาที่ตัวนี้ก่อนเลยก็ได้ค่ะเซรา
อืม เซราไมด์
โอ
ไมด์ค่ะตัว้นี้เป็นสารสกัดจากข้าวจริงๆแล้ว
ค่ะ
อืม
เซรามายเนี่ยเป็นสารที่มีอยู่ในร่างกายของคนเราและ
ค่ะ
ค่ะ
ในเซลล์ผิวหนังของคนเราเนี่ยชั้นบนเขาจะมีเคราตินอยู่ซึ่งเคราตินลักษณะเป็นถ้าเปรียบเสมือนเป็นหลังคาบ้านค่ะเ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ป็นแผ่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 นปุ๊บแล้วระหว่างแผ่นที่เชื่อมกันเขาจะมีเซรามายเนี่ยประสานกันอยู่
ค่ะ อื
ค่ะ
ค่ะก็คือเหมือนเป็นเคราตินเคลือบผิวไม่แล้วก็เซรามายประสานกันไม่ให้น้ำหรือความชุ่มชื้นต่างๆระเหยออกจาก
ม ค่ะ อืม
ค่ะ
ผิวแต่เมื่ออายุมากขึ้นค่ะทุกอย่างการทำงานของร่างกายเนี่ยเสื่อมลงเซรามายในร่างกายก็ลดลงแล้วก็จึงต้องเสริมเข้ามาจาก
อ๋อ อืมเสื่อมลงค่ะ
อ
ธรรมชาตินั่นเอง
อ
ื
ื
ม
ค่ะ
ม
พี่จริงๆคะแล้วตัวนี้ทานยังไงตัวนี้สำหรับตัวเซรามาย
ค่ะตัวนี้ก็คือทานพร้อมอาหารเช่นกันวันละ 1-2 เม็ดเลยค่ะก็คือหลายคนชอบถามว่าเซรามายเป็นลักษณะน้ำมันหรือเปล่า
เหมือนกันเนาะ อืม อืม
อืม
ทานแล้วผิวจะมันเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ใช่
ผิว
คนเป็น
คือกลัวผิว
ผิวจะมัน
สิว
มัน
อืม
คนเป็นสิวก็กลัวผิวมันขึ้นไหมคืออยากได้แค่ความชุ่มชื้นไม่อยากได้ความมันจริงๆแล้วไม่เกี่ยวกันเขาจะช่วยเหมือนให้เคลือบผิวไม่ให้
เออค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ น้ำระเหยออกเออ
น้ำระเหยออกแต่ว่าไม่ได้ไปเพิ่มน้ำมันบนใบหน้า
ไม่ได้ไปกระตุ้นให้ต่อมไขมันผลิตไขมัน
โอ้ยมันคงไม่
ใช่
อ่
ขนาดนั้น
ค่ะซึ่งมันคนละส่วน
า คนละส่วน
โอเค
กัน
กันค่ะ
โอเคงั้นถามต่อพี่ชิงๆอยากรู้ว่าเซรามายกับแอสตาแซนทีนนะคะทานร่วมกันได้ไหม
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
อืม
ทานได้เลยค่ะจริงๆ
อ๋อ
น่าจะดีด้วยนะเออ
แนะนำให้ทานร่วมกันเลยนะคะใช่ก็
ค่ะ
พร้อมกันไปเลยเนาะอืมโอเค
ถูกต้องก็เสริมประสิทธิภาพค่ะ
เซรามายเนี่ยดูแลคนที่มีปัญหาผิวแห้งมัน
อืม
ค่ะ
ปัญหาผิวแห้งมันมีหลายอย่างนะ
อืม
ค่ะ
เช่นสมมุติว่าคนที่ชอบอาบน้ำอุ่นจนผิวแห้ง
ค่ะ
อ่า
กับคนที่แห้งมาตั้งแต่เกิด
ก็ได้ค่ะ
เซรามายช่วยได้ทั้งสองอย่างถูกไหมคะอืม
ช่วยได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มาจะช่วยกันก็คือเป็นน้ำมันจาก
ค่ะ
Evening Primrose Oil ค่ะ
อืมค่ะ
เป็นขวดอยู่ด้านนี้นะคะเออ
ถูกต้องค่ะตัวนี้ค่ะเขาจะเป็นกรดไขมันที่เขาจะประกอบด้วยกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกาย2
ค่ะ
ค่ะ
ชนิดก็คือกรดไขมัน linolenic acid กับ
ค่ะ
อืม
กรดไขมัน linoleic acid
ค่ะ
ค่ะจุดเด่นของเขาเลยที่เอามาเรื่องช่วยเรื่องผิวพรรณก็คือ GLA ซึ่งชื่อเต็มคือ Gamma Linolenic Acid ก็คือสารสำคัญตัวที่
ค่ะ
2 ที่บอกไป
ค่ะ
จากงานวิจัยพบว่ากรดไขมันชนิดนี้ค่ะช่วยในการเสริมผิวพรรณในเรื่องของความชุ่มชื้นให้ความชุ่ม
อืม อืม
ค่ะ
ชื้นกับผิวค่ะ
เขาบอกว่ากินแล้วแบบเขาใช้ภาษาชาวบ้านคือดูมีน้ำมีนวล
อ๋
ถูกต้องค่ะ
อ่าค่ะตัวนี้พอมันเป็นชื่อว่าเป็นน้ำมันเนี่ยอ้วนไหมอ่ะ
อ
ไม่อ้วนค่ะเช่นเดียวกันไม่ไปเพิ่ม
อ่า
กลัวกลัว
ให้ต่อมไขมันผิวผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้นแล้วก็ไม่ได้ทำให้เป็นไขมันที่ทำให้อ้วนขึ้น
ค่ะ
อ
ด้วย
อ๋
ใช่เป็น
ืม
อ
กรดคือไขมันในร่างกายเราจะมี2แบบไขมันดีกับไขมันไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็คือไขมันดีเนี่ยทานไปไม่ได้อ้วน
อืม
ค่ะ
ค่ะส่วนไขมันไม่ดีสะสมในร่างกายอุดตันหลอดเลือดทำให้อ้วนขึ้นคนละ
ค่ะ
อืม
ส่วนแยกกัน
ค่ะ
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 พี่ชิงชิงคะแล้ว3ตัวนี้เนี่ยคือ Evening Primrose เนี่ยทานเหมือนกับ
ค่ะ ค่ะ
astaxanthin แล้วก็ ceramide หรือเปล่าคะ
ทาน
ทานเหมือนกันไหม
เหมือนกันเลยแต่ว่า
อืม
Evening Primrose เขาจะมีจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือช่วยในเรื่องของอาการผิดปกติเวลามีประจำเดือนเช่น
อืม อ๋
ปวดท้องประจำ
อืม
อเรื่องของผู้หญิงผู้หญิง
เดือน อาการหงุดหงิดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาจะช่วยลดได้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นวิธีการกินคือกินยังไงคะ
อืม
ก็จริงๆให้เลือกทานด้วย
อืม
กับก็
อืม
astaxanthin กับ ceramide ทานพร้อมกันได้แต่ว่าอยากเพิ่ม
ค่ะ
Evening Primrose ก็ดูที่ว่าเป็นเรื่องปวดประจำเดือนไหมก็กินเพิ่มได้
มาด้วย อ๋
อ
ใช่ค่ะถ้า
ื ม
อ
รู้สึกว่ากิน3ตัวเยอะไปอะไรอย่างนี้แต่
ค่ะ
อืมก็ได้เนาะ
จริงๆกินพร้อมกัน 3ตัวก็ไม่ได้อันตราย
วัน
โอ
ทาน
ละเม็ดหรือวัน
เค
ได้
ละกี่เม็ดคะ
อัน1-2เม็ดค่ะพร้อม
อ
อืมื
ม
อาหารค่ะ
แล้วแต่เลยเนาะโอเคค่ะ
ค่ะก็สามารถเลือกได้ดีไซน์ได้ถ้าเกิดมีความกังวลเรื่องผิวแห้งมากเป็นพิเศษอาจจะทานพร้อม
อืม อืม
ค่ะ
กัน3ตัวในช่วงแรก
ค่ะ
แล้วพอดีขึ้นก็ค่อยๆลดลงก็ได้
ค่อยๆลด
ได้ค่ะ
นะคะไม่มีปัญหาอะไรมีข้อห้ามไหมคะน้ำมัน
ค่ะ
Evening Primrose
ก็ข้อห้ามสำหรับคนที่ห้ามรับประทานก็คือห้ามสำหรับคนที่ทานยาแอสไพรินหรือ
อืม
อืม
สำหรับคนที่ทานยาต้านแข็งการแข็งตัวของเกล็ดเลือด
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับคนที่เป็นโรคจิตชนิดโรคจิตประสาทแล้วก็โรคลมชักก็ห้ามทาน
อื
อ๋อระวัง
ด้วยใช
มเออต้องระวังนิด
กันนิดนึง
่ค่ะ
นึงนะ
อืมค่ะ
นะคะเอาละค่ะนี่เราจากภายในไปแล้วนะ
มา
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
อาหารเสริมไปแล้วนะโอเค
เออค่ะยังเหลืออีก
มาดู ที่ภายนอกนิดนึง
ได้เลย
ค่ะ
ค่ะตัวนี้เป็น
ค่ะ
Natural E ค่ะวิตามิน
โอเค
E บริสุทธิ์จากธรรมชาติค่ะลักษณะจะเป็นออยล์
อืม อืม
วิธีการใช้ก็คือง่ายๆอาจจะผสมร่วมกับครีมที่ใช้เป็นประจำ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะผสมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ทาได้หรือจะ
อืม
อืม
ทาหลังจากทาครีมก็ได้
อ๋
ค่ะ
อ๋อเป็นอย่างนั้นก็ได
อ ผสม้น้ำได้ไหมน้อง
ผสมน้ำไม่ได้เพราะว่ามัน
ผสมน้ำทำไมพี่โมจะ
เอาเหรอ
แยกชั้น
กินเข้าไปเหรอ
อ้าวไม่มันจะได้แบบว่าลื่นๆไง
กัน ค่ะแล้วก็อันนี้สำหรับเหมาะสำหรับผิวหน้า
ไม่
อ๋
ส่วนสำ
<laughs> ผิวหน้า
อเอามาลองสิ
หรับคนที่บอกว่าอ๋อค่ะ
โอเคเอาเลย
อยากรู้เนื้อไงอ่ะพูดต่อเลยสำหรับผิวหน้าเหรอ
ค่ะตัวนี้สำหรับผิวหน้า
อืม
โอเค
อ๋
จะเหลวๆหน่อยใช่ไหมพี่ชิง
ค่ะเป็นน้ำมันค่ะ
อ
ชิง
สำหรับคนที่มีผิวมันตัวนี้อาจจะยังไม่แนะน
โอ้
อ๋อพี่เข้าใจแล้วคือตอนแรกภาพ
ำ ค่ะ
ให้ความชุ่มชื้น
ในหัว คือภาพในหัวเนี่ยรู้สึกว่าตอนก่อนที่จะหยิบมาลองนะคะคุณผู้ชมมีความรู้สึกว่ามันต้องมันแบบ
ค่ะ ค่ะ
เป็นน้ำมันใช่ไหมพี่มดอืม
มัน แบบเหนียวมากๆแต่จริงๆแล้วไม่เลยค่ะสามารถเกลี่ย
ซึมซาบ
ได้ซึมได้ง่ายมากเลยแล้วก็ให้ความชุ่มชื่นมากจริงๆสำหรับคนที่
ค่ะ
อืมค่ะ
ผิวแห้ง นะคะ
ต้องค่ะ
ผสมกับครีมอะไรก็ได้ถูกไหม
ได้เลยค่ะ
อ๋อ ใช้ได้ทั้งตอนเช้าและตอนก่อนนอนไหมคะ
ใช้ได้หมดเลยค่ะแล้วก็ใช้สำหรับผิวรอบดวงตาก็ได้
โอ้ด
ค่ะแต่ว่าอย่าทาเขาเรียกอะไรอย่าทาให้ลึกเกิน
ี
อย่า
ไปจนไหล
โอเคค่ะแค่
ทาเข้า
เข้าไป
รอบนอกของดวงตา
อย่าทาเข้าไปข้างในตา
ใช่ค่ะก็คือบริเวณใต้เขาเรียกอะไรใต้ต
โอเคค่ะ
ใต้ต
า
ค่ะ
าอ๋อ
ค่ะแค่นั้นก็ช่วยได้
อืม
เออเออ work นะ work นะ
ได้อยู่นะ
คุณผู้ชมคะเนื้อเขาหนักหนักแบบรู้เลยว่าถ้าเกิดเป็นคนที่ผิวแห้งมากๆเนี่ยจะช่วยเหลือได้มากๆจริงๆ
ค่ะ ค่ะ จะชอบมากค่ะแต่สำหรับคนผิวมันก็อาจจะยังไม่แนะนำตัวนี้ค่ะ
ใช่โอ้ อืมอาจจะรู้สึกเนื้อหนานิด
ค่ะเอาอื่นดี
ใช
หน่อย
กว่า
่ค่ะ
นะคะเขาบอกว่าเป็น natural vitamin E เนี่ยคือเขาเป็นแบบสารสังเคราะห์เป็นวิตามิน
ค่ะ
E ขึ้นมาหรือว่าไปสกัดมาจากอะไรคะ
ถูกต้อง เป็นสารวิตามินอ e สังเคราะห์แต่
อ
ค่ะ
ว่ามีงานวิจัยว่าช่วยในวิตามินอ
ืม
e ทราบกันอยู่แล้วว่าช่วยในการต้านอนุมูลอิสระแล้วก็มาในรูปแบบของ
ค่ะ
oil ก็คือเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวได้ด้วย
อ๋อ
อื
ค่ะอ๋อดี
ค่ะ
พี่ชิงนี่แอบสงสัย
เลย
ค่ะ
อย่างเงี้ยถ้าผู้ชายใช้ได้ไหมผู้ชายคนไหนที่หน้าแห้งมากๆ
ใช้
อืม
เขาจะคิดว่ามันสำหรับผู้หญิงอย่างเดียวหรือเปล่าอืม
อ่า ถ้าผู้ชายหน้าแห้งใช้ได้แต่ส่วนใหญ่ถ้า
อืม
ผู้ชายนะอืม
ผู้ชายจะส่วนใหญ่จะหน้ามันเนาะค่ะก็คือแต่ว่าถ้าอายุเพิ่มขึ้นหน้าแห้งถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะ
น้ำมันอืมโอเค โอเคค่ะ
ค่ะ
น้องจริงๆค่ะถ้าเกิดเนื้อมันดีขนาดเนี้ยพี่ทาตัวด้วยได้ไหมอ่ะ
ค่ะ ถ้าทาตัวแนะนำเป็นอีกตัวดีกว่าค่ะตัวนี้ค่ะกรานาดาออย
อ๋อค่ะตัวไหนคะ
โอเคตัวนี้เนาะ
ค่ะตัวนี้สำหรับทาตัวโดยเฉพาะเลยไม่ทาบนผิวหน้านะคะ
อืม อ่าค่ะ
ตัวนี้ค่ะเป็นลักษณะเนื้อ oil เหมือนกันแล้วก็ผสมของสารสกัดจากทับทิมค่ะที่ช่วยในการ
ค่ะ อ่า
ลองดู
ต้านอนุมูลอิสระให้ผิวสวยตัวนี้วิธีการใช้ค่ะหลังอาบน้ำเสร็จอาจจะผสมกับโลชั่นที่ใช้อยู่แล้วค่อยทาตัวหรือ
ค่ะ ค่ะ หอม ค่ะ ค่ะ
อืม
จะทาที่ตัวเลยก็ได
ก็ได้
้
อืม
หรือจะใช้เป็นน้ำมันนวดก็ได้
โอ้โ
บางคนที่ชอบอ
อ๋อ
ห
โรมาอย่างเงี้ยนวดเลยค่ะ
เออแต่มันหอมมากค่ะคุณผู้ชม
ใช้ได้เหมือนกันค่ะ
คือเมื่อกี้ Natural E เนี่ยเขาไม่ได้มีกลิ่นมากเพราะว่าเขาทาบนใบหน้า
ค่ะ
ทาไปเลยอืม
ไง
ถูกต้องค่ะ
อาจจะมีกลิ่นมากไม่ได้ แต่ว่าตัวเนี้ยค่ะ
ค่ะ
หอมเลย
หอมผ่อนคลายด้วยค่ะ
โอ้กลิ่นแบบออกเลยนะพี่มด
ดีนะ
พี่จริงคะตัวนี้นี่ใช้ยังไงแบบสัปดาห์หนึ่งกี่ครั้งดีสำหรับตัวนี้
อ่า อ่าก็คือแล้วแต่คนว่าผิวแห้งแค่ไหนถ้าอยากนวดก็สักอาทิตย์ละครั้งแต่ว่า
อืม โอเคค่ะ
อืม
ถ้าแค่ทาก็ทาทุกวันได้เลย
โอ้ได้เนาะ
ใช่ทาเปล่าๆหรือทาผสมกับครีมก็ได้ค่ะ
ก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือยิ่งคนนอนห้องแอร์ยิ่ง
ค่ะ
โอ้มันแห้งไง
แนะนำตัวนี้นะเออเพราะมันแห้งมาก
ได้ค่ะ
อืม
เลย
หรือถ้าก่อนนอนจะทาเป็นลักษณะรูป oil ได้แต่ตอนเช้าไปทำงานอาจจะผสมกับโลชั่นจะได้ไม่เหนอะมากอย่างนี้
อืม อ๋อ
อืม
ก็ได้ค่ะ
อืม
ตัวนี้นี่น้องชิงชิงแนะนำให้ทาหน้าไหมคะ
ไม่แนะนำค่ะถ้าทาหน้าเป็น
ตัวนี้ดีกว่าเนาะ
เป็น
natural
โอเค
ตัวนั้นดีกว่า
E ใช่เพราะเขาเลือกเขาเรียกอะไร
เลือกได้
พัฒนาสูตรมาให้เหมาะสำหรับผิวกายโดยเฉพาะค่ะ
อืม ค่ะ
เออนะคะ เรียกว่าครบถ้วนนะคะ วันนี้ทั้งการดูแลตัวเองจากภายใน
อืมเยอะมาก
และการดูแลตัวเองจากภายนอกเรียกว่าคนที่มีปัญหาผิวแห้งเนี่ยเลือกได้เลย
ค่ะ
ดีเลยนะ
จริงๆ
ต้องค่ะ
พี่มด
เนี่ยคนที่มีปัญหาแบบไม่มีปัญหาผิวธรรมดา
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเข้าช่วงหน้าหนาว
โอ
ค่ะผิว้แห้งก็ได้
เราก็ควรจะ ดูแลตัวเองไว้แบบ
ดูแล
ค่ะ
นี้ได้เลย
ค่ะ
ก็แนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆด้วย
อืม
อืม
ก็ช่วยได้ค่ะ
ค่ะ น่าจะช่วยได้นะคะ ยังไงคุณผู้ชมได้รับรู้ข้อมูลแล้วนะคะ เลือกผลิตภัณฑ์ค่ะที่ตรงใจคุณผู้ชมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะ คุณจิตรานุชลีวัชรารุ่งเจริญค่ะ ขอบพระคุณค่
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ
ะ
ชิงชิง
ขอบคุณค่ะ
พักกันสักครู่นะคะ ในช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ สักครู่เดียวค่ะ